มาดูข่าวดีๆกันบ้างฮะ
อ๋อ
ข่าวพลังบวกซึ่งต้องบอกว่า
ค่ะ
ทีมงาน V6 TV ของเรา ซึ่งต้องบอกว่าทำงานไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ท่านผู้ชมที่ดู V6 TV
อืม
จนวันนี้เป็นไงเกิดเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็เพิ่งจะไปรับรางวัลกันมานะคะ คุณผู้ชมคะ
ครับ
สมาพันธ์สื่อมวลชนและช่างภาพเพื่อประเทศชาติค่ะ จัดพิธีประกาศเกียรติคุณนะคะ รางวัล World Asean Award สองพันยี่สิบสี่ เป็นรางวัลดีเด่นแห่งปีนะคะ
ครับ
จัดเมื่อวานนี้นะคะ วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ ที่ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นะคะ
ฮะ
โดยหม่อมหลวงสราลีกิติยากรเป็นประธานในพิธีในครั้งนี้นะคะ
ครับ
ก็ประธานจัดงานประธานอุปถัมภ์และประธานสมาพันธ์สื่อมวลชนและช่างภาพเพื่อช่างภาพเพื่อประเทศชาติก็ได้กล่าวแสดงความยินดีกับผู้เข้ารับรางวัลนะคะ
ฮะ
มีการพูดถึงการจัดงานครั้งนี้นะคะ เพื่อจะเป็นขวัญกำลังใจยกย่องเชิดชูเกียรติ ส่งเสริมสนับสนุนคนดีมีคุณธรรม หรือผู้ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตหน้าที่การงาน ธุรกิจเจริญก้าวหน้ามั่นคง จนเป็นที่ยอมรับโดยทั่วไป ตลอดจนผู้ทำคุณประโยชน์เสียสละอุทิศตน เพื่อสังคมและประเทศชาติทุกสาขาอาชีพนะคะ
ครับ
ทั้งนี้ภายในงานค่ะ มีพระภิกษุสงฆ์ข้าราชการพิธีกรผู้ประกาศข่าว ดารานักแสดงนางงามรายการทีวี ซี อี โอ นักธุรกิจนะคะ ผู้บริหารเซเลบนะคะ ยูทูบเบอร์ คนดังมากมายเข้าร่วมรับรางวัลในสาขาต่างๆ งานเมื่อวานเนี่ยมี หนึ่งร้อยห้าสิบ คนเลยนะคะ
ครับ
ในจำนวนนี้ค่ะ ก็มีผู้บริหารคนเก่งของเรานะคะ คุณวิชิตยอดบุรีค่ะ ผู้บริหารช่อง V6 TV นะคะ รับรางวัลในสาขาผู้บริหารดีเด่นด้วยนะคะ
อืม
เราเองก็จะเป็นบริษัทที่มุ่งมั่นพัฒนานะคะ แล้วก็ V6 Production เนี่ยสร้างสรรค์ผลงานเพื่อสังคมและต่อยอดจนมาถึง V6 TV ในวันนี้นะคะ
ครับ
มีการผลิตเผยแพร่รายการที่หลากหลาย สู่คุณผู้ชมทางบ้านผ่านทางจาน พี เอส ไอ ช่อง เจ็ดสิบหก จนไปที่รู้จักค่ะ
ครับ
พร้อมกับเดินหน้าสร้างผลงานความสุขพัฒนาด้านสื่อให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ
นอกจากนี้ยังมีพระภิกษุสงฆ์หลายรูปนะคะ ทั้งครูบาธรรมชัย เจ้าอาวาสวัดศรีพันต้นจังหวัดน่าน พระมหาบุญเลิศอินทปัญโย ศาสตราจารย์ดอกเตอร์รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วัดไร่ขิงรับรางวัลสาขาทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมและประเทศชาติดีเด่นด้วยนะคะ ส่วนคนข้างๆดิฉันนะคะคุณพี่จัมโบ้ธนกิจนะคะ
ฮะ
อินยาโส
ฮะ
มีพี่จุ๋มปอยเด้งด้วยนะคะ นพขวัญนาคนวลนะคะ
ครับ
ก็ได้รับรางวัลสื่อมวลชนดีเด่น แล้วก็มีน้องซานต้าด้วยนะ
ฮะ
น้องซานต้าวสุธรพันธ์พานิชนะคะ เป็นสาขาดารานักแสดง และยังมีศิลปินนะคะ นุกปายค่ะ ก็มารับรางวัลนี้เช่นเดียวกันนะคะ
นี่นี่น้องนุกปายนี่เห็นไหมฮะ
นี่พวกเราชาว V6 ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลนะคะ
ฮะฮะ ครับผม
แล้วเมื่อวานเป็นยังไงบ้างพี่ในงานเนี้ย
ในงานนี้ก็ ด้วยความอิ่มเอมเปรมปรีนะครับนะฮะนี่ก็พี่จุ๋มปอยเด้งนะครับก็ได้รับรับรางวัลนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พวกเราชาว V6 TV
อืม
ก็ก็ดีใจนะ
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าเราก็เป็นเป็นทีวีในช่องระบบ พี เอส ไอ
ค่ะ
แต่ศักยภาพและพละกำลังของเราก็จะทำให้เทียบเท่ากับฟรีทีวี
อืม
เราก็ซึ่งเราก็ดีใจนะครับที่ยังเห็นที่กรรมการจัดงานและก็สมาพันธ์สื่อเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ยังมองเห็นเราที่เป็นตัวเล็กๆที่แล้วก็ไปยิ่งใหญ่ในใจคนได้
อืม ค่ะ
เราก็พร้อมที่จะทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนในด้านสื่อสารมวลชนต่อไป
ค่ะ
นะครับก็ต้องขอบคุณด้วยแล้วก็นอกเหนือจากนี้ทั้งทีมงานนะฮะก็ถือว่าเป็นรางวัลส่วนรวม
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่คนใดคนหนึ่ง
อืม
นะครับก็พี่แอนพี่ลุดพี่บอมนะครับหลายๆคนนะฮะแล้วก็บกต่างๆบกโจบกโตและน้องๆต่างๆครับ
ค่ะ เบื้องหลังของเราค่ะ
ก็นี่ก็คือผลงานของพวกเราแล้วกันนะครับ
ค่ะ
นะฮะก็ขอแสดงความดีใจกับบอสหกเลยนะฮะก็ที่ได้รับรางวัลผู้บริหารไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ว่านอนตอนไหนก็ไม่รู้
หน้าเมื่อเช้าเหมือนยังไม่ได้นอน นอนยัง
<laughs> ทำงานแบบจริงจังครับนะฮะ
<laughs> อ่าค่ะ